ฉันกำลังเดือดร้อน แกคือตัวหายนะที่ทำให้ชีวิตของทุกคนต้องพังพินาศ
ความรับผิดชอบ
ยังไงผมก็ต้องแต่งงานกับน้ำอบครับ เพราะถ้าผมไม่แต่งแป้งจะโกรธผมมาก
หรือการทำตามเสียงของหัวใจ
แป้งว่าพี่อบใส่สร้อยมุกสวยกว่านะ ที่เป็นเพชรเพชรเนี่ย แป้งว่ามันไม่เหมาะกับงานกลางวัน
แล้วแป้งล่ะ จะใส่ชุดอะไร
อย่างไหนจะเป็นคำตอบสุดท้าย
โลกนี้มันออกจะกว้างใหญ่ แป้งอยากออกไปดู
ถ้าพี่พาแป้งหนีล่ะ
ความรัก ยากนักเกินห้ามข่มใจ
พรหมพยศ จันทร์อังคารนี้เสนอตอนจบเวลาสองทุ่มสี่สิบนาทีห้ามพลาด